สวัสดีครับ สวัสดีครับก๊อฟนะครับ ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก๊อฟนะครับ ก็กลับมาเจอกันในคลิปนี้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็ เว้นระยะห่างไปสัก2 วัน 2-3 วันแล้วเนาะ2-3 วันที่ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ เพราะว่าผม ขับรถไปนั่นมานี่ครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ ก็ไม่มีเวลาว่างทำคลิปเลยครับมัวแต่ดูพระครับ ช่วงนี้แบบ คือพระเข้าเยอะหน่อยฮะพระเข้าเยอะหน่อยหรือผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ โทรตามให้ไปดูพระบ้าง น้องหลายๆท่านก็โทรตามให้ไปดูพระบ้างนะครับ ก็ วันนี้นะครับ พอดี ได้ปู่ทวดวัดจีนมานะครับ ได้ปู่ทวดวัดจีน ปู่ทวดวัดจีนสองแบบสองสไตล์ ผมเคยทำคลิปปู่ทวดวัดจีนลงไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่ง แต่ผมก็ขายไปแล้วหมดแล้วนะครับ ก็เผอิญว่าได้แบบที่มีแร่ ที่เป็นแบบนิยมเป็นมาตรฐานสากลนิยมนะครับ ที่วงการนิยมก็คือมีลักษณะเป็นเม็ดมีเม็ดแร่ด้านหลัง และไม่มีเม็ดแร่ด้านหลัง แล้วเนื้อนี่คือเนื้อนิยม เนื้อดำนะครับ อีกเนื้อหนึ่งนี่คือ เป็นออกคล้ายๆเนื้อขาวนะคล้ายๆเนื้อผงธูปนะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อขาวนะครับ มันเป็นลักษณะของการผสมนะครับ เป็นลักษณะของการผสม แล้วก็มีลงทองด้วยองค์หนึ่งที่ผมเคยทำลงไปแล้ว ก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูทั้ง3องค์นะครับ ว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร แต่หลวงปู่ทวดวัดจีนเนี่ย ผมบอกเลยนะ สภาพสวยหายากมากนะครับ สภาพสวยหายากมาก แล้วก็ในอดีตเนี่ย แพงมากนะครับ ผมบอกเลยนะว่าในอดีตนี่โคตรแพงเลยนะครับ ในอดีตนี่แพงมากเลยนะครับหลวงปู่ทวดวัดจีนนะ ที่มีลักษณะมีเม็ดแร่แบบนี้นะ แต่ปัจจุบันที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย ก็ส่วนมากจะไม่มีเม็ดแร่นะครับ ส่วนมากจะไม่มีเม็ดแร่ ลักษณะการอุดเม็ดแร่สำคัญเหมือนกันนะครับ สำคัญเหมือนกันนะเม็ดแร่เนี่ย ลักษณะการโผล่ของเม็ดแร่เนี่ยสำคัญนะครับ ใหญ่เกินไปก็ไม่ดีครับ เล็กเกินไปก็ไม่ดีครับ มันจะต้องอยู่ถูกที่ ถูกที่เท่านั้นนะครับ แล้วเก๊ดีมากนะครับ เก๊ดีมากนะครับ เก๊ทำดีมากนะหลวงปู่ทวดวัดจีนนะ เก๊เนี่ยทำดีมาก ต้องพึงระวังนะครับ ถ้าไม่เคยเห็นองค์จริง หลวงปู่ทวดวัดจีนเนี่ยนิยมกันมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ตั้งแต่ในอดีตนะครับ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้เป็นคนปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ทิมแล้วมีพิมพ์เดียวนะครับ มีพิมพ์เดียวนะครับ มีพิมพ์เดียวเท่านั้นนะครับ มีพิมพ์เดียวเท่านั้น ได้สองแบบสองสไตล์องค์นี้เลี่ยมเดิมนะครับองค์นี้เลี่ยมเดิมองค์นี้เลี่ยมเดิมนะครับ เนื้อเจาะขาวๆเหมือน เนื้อเหมือนขี้ธูป แต่จริงๆเป็นเนื้อว่านนะเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านแต่มันจะออกโซนเนื้อแบบนี้เฉยอยู่ที่ส่วนผสมแต่นิยมสุดนี่คือ จะเป็นเนื้อดำเนื้อดำสนิทนะครับเนื้อดำสนิทแต่จะต้องแห้งสำคัญจะต้องแห้งนะไม่ใช่ดำเปียกๆดำเปียกๆเก๊นะครับ และต้องมีเม็ดแร่แบบนี้คือนิยมสุดผมได้ทั้งนิยมสุดและปัจจุบันเนี่ยส่วนมากที่เห็นกันเนี่ย จะไม่มีเม็ดแร่ จะไม่มีเม็ดแร่ แต่วัดจีนอุดรธานีวัดสุนหรือวัดสุนทรประดิษฐ์เนี่ยจะต้องมีเม็ดแร่นะครับที่นิยมกันนะครับปัจจุบันมันไม่ค่อยมีให้นิยมแล้วไงฮะ ในอดีตโคตรแพงนะบินหัก 4-5 พันนะครับผมบอกให้เลย ก็จะเอามามีทั้งลงทองด้วย3แบบ3สไตล์ครับเดี๋ยวเอามาให้ชมกันนะครับ แล้วจะกระจ่างนะครับว่าหลวงพ่อทวดวัดจีนเนี่ยควรเก็บอย่างไรแต่ทุกวันนี้มันไม่มีให้เก็บนะมีถึงจะมีเม็ดแร่ไม่มีแร่ก็เก็บไปก่อนนะฮะ เก็บไปก่อนนะครับขอให้แท้ขอให้แท้เป็นสำคัญนะขอให้แท้นะครับ ขอให้แท้เพราะว่าส่วนมากผมเห็นแต่เก๊นะครับส่วนมากผมเห็นแต่เก๊ แล้วมีพิมพ์เดียวนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงหลักการพิจารณานะครับ ว่าวันนี้ผมคัดพิมพ์คมชัดลึกมาให้ชมเลยนะ พิมพ์คมชัดลึกและท่านจะได้ดูลักษณะเนื้อหานะครับที่มีออกเป็น2แบบ2สไตล์นะครับ แล้วก็มีทั้งนิยมและ ราคาเยอะราคาวงการนิยมและ รองลงมาที่ไม่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ ก็ นานๆจะเห็นครับคือผมคัดสวยที่สุดแล้วมาให้ชมนะ ใน YouTube น่าจะมีผมพูดถึงวัดจีนมั้งครับคนแรกนะครับวัดจีนจังหวัดอุดรนะหลวงพ่อทวดวัดจีนจังหวัดอุดรนะครับ ปี06ปี06ปี06หลวงพ่อทวดวัดจีนปี06นะครับ ดูง่ายนะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระดูง่ายนะครับ ส่วนมากจะไม่สวยนะครับ วันนี้คัดหน้าตาติดปากคมชัดเป๊ะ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 มาให้ชมกันเหมือนคลิปที่แล้ว แต่วันนี้จะทำให้ชัดกว่าเดิม ชัดแจ๋วกว่าเดิมมีทั้งนิยมด้วยมีทั้ง ลองจากนิยมลงมาอีกราคาก็จะหลักพัน ถ้านิยมขึ้นมาหน่อยก็ราคาก็หลักหมื่น อยู่ที่การตกลงกันนะครับอยู่ที่ความตกลงกันนะครับอยู่ที่การตกลง ราคาเนี่ย ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่ผมก็เช่ารับเช่าอยู่นะครับที่มีเม็ดแร่แบบนี้ ผมเช่าแพงอยู่นะผมบอกเลยว่าผมเช่าแพงอยู่นะเช่าแพงกว่าคนอื่นอยู่นะ รับอยู่นะครับรับอยู่นะ แต่ต้องสวยต้องสวยหน้าติดคมชัดตาชัด ปากชัดชัดทุกอย่างครับ ผมรับเช่านะครับผมรับเช่า ก็เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันมีทั้งลงทองด้วยนะ ผมไม่หยิบลงทองมาเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูนะหลวงปู่ทวดวัดจีนนะครับ ลักษณะการพิจารณาลักษณะเนื้อหาลักษณะที่นิยมที่สุดในอดีตเป็นอย่างไรณปัจจุบันมีให้ซื้อแบบไหน ลงทองเก่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในรายละเอียดของหลวงพ่อทวดวัดจีนครับผม ครับ เรามาดูใน รายละเอียดของพระองค์จริงเลยนะครับของหลวงพ่อทวดวัดจีนนะครับ หลวงพ่อทิมใช้ว่าน97 <coughs> ในเป็นส่วนผสมหลักนะครับ ใช้แทนหลวงพ่อทวด97ได้เลยนะฮะแล้วก็เป็น สร้างในปี06นะครับ เป็นพระที่น่าใช้มากนะครับ ใช้แทนหลวงพ่อทวด97ที่ราคาหลักแสนหลักล้านได้เลยนะฮะผมบอกให้เลยนะครับ มวลสารนี่คือสุดยอดนะมวลสารนี่คือสุดยอด ก็วันนี้ได้แบบที่นิยมนะครับ ที่นิยมในอดีตนะครับ แล้วก็ปัจจุบัน นิยมรองจากที่นิยมสุดนะครับ มีเนื้อ2โซน2สไตล์ให้ชมกันนะครับหลวงพ่อทวดวัดจีนเล่นง่ายนะครับ มีพิมพ์เดียวนะครับ มีพิมพ์เดียว แต่โปรดระวังของเก๊นะครับ โปรดระวังของเก๊ว่าของเก๊เนี่ยทำเหมือน แต่ของเก๊จะแตกต่างจากของแท้คือความแห้งนะ มันทำไม่ได้ครับของความแห้งนะเพราะว่าพระปี06แล้วลักษณะเป็นเนื้อว่านเนี่ย มันทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากันเลยดีกว่า เอาเนื้อนี้ก่อน เอาเนื้อนี้ก่อน เอาเนื้อนี้ก่อนนะ เอาองค์นี้ก่อน ซูมไปก่อน องค์นี้เนี่ยก็เป็นเนื้อว่านนะครับ แต่จะเป็นเนื้อว่านอีกในลักษณะหนึ่งคือสีเนี่ยจะเหมือนก้านธูปนะไอเนื้อขี้ธูปนะครับ ถามว่าแท้ไหมแท้ครับ คือต้องดูพิมพ์นะ ดูพิมพ์เป็นหลัก คุณดูนะครับ หน้าตาเนี่ยเห็นไหมหน้าตาเหมือนเหรียญหัวโตนะครับ หน้าตาเหมือนเหรียญหัวโตรุ่นแรกนะครับ ปี2500นะครับ หน้าตานี่มันเหรียญหัวโตเลยนะ ตาจะติดคมชัดนะครับ คุณดูจมูกนะครับ คุณดูจมูก องค์นี้แก่ว่านนะครับ องค์นี้แก่ว่าน เวลาว่านมันเซ็ตตัวเห็นไหมมันจะขึ้นไข่ขาวทั้งองค์เลยนะครับเห็นไหมฮะ คือองค์นี้ ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ คือจมูกปากติดชัดคุณดูนะ ปากจมูกติดชัดนะครับ ปากจมูกเดี๋ยวซูมก่อนนิดนึงอีกนิดนึง ปากจมูกติดชัดนะ คุณดูนะครับ คือพบหูเห็นไหมฮะพระมิติขนาดพระเนื้อว่านนะครับเนี่ย หูเนี่ยต้องติดชัดนะ หูเนี่ยจะต้องติดชัด หู ถึงหน้าจะไม่ติดหูก็ต้องติดนะฮะ แล้วคุณดูลักษณะพิมพ์นะครับแขนเนี่ยหักนะครับ แขนเนี่ยหักศอกนะครับ คุณดูนะ เห็นไหม แขนล่ำใหญ่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ความคมชัดคุณดูนะ ความคมขนาดพระแบบนั้นนี่ คือหลวงพ่อทวดวัดเจียนเนี่ยคือหายากหาสวยยากนะครับ สภาพนี้หายากนะ คุณดูลำขาเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหม วางได้สัดส่วนนะครับ มีพิมพ์เดียวนะ บัวติดคมชัดนะครับ เห็นไหม พระจะมีมิติคมชัดลึกมากนะ ขนาดเป็นเนื้อว่านนะ คือกดได้ชัดคมชัดลึกมากนะครับ ส่วนมากหลวงพ่อทวดวัดจีนเนี่ยเนื่องด้วยว่าใช้ว่าน97เนี่ยเป็นมวลสารหลักเนี่ย ส่วนมากเนี่ย จะหลุดจะล่อนจะแตกจะบิส่วนมากนะหาสวยๆอย่างนี้นี่หายากนะครับ นานๆจะเจอสักองค์นะ นานๆจะเจอสักองค์นะครับ องค์นี้ถือว่ายังไม่ท็อปสุดนะถ้าท็อปสุดวัดจีนจะต้องมีเม็ดแร่ด้านหลัง แต่อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดแร่ข้าวสารดำนะครับ ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อทวดวัดจีนที่นิยมจริงเดี๋ยวเราดูในองค์ต่อไป มันจะมีเม็ดแร่ที่โผล่ออกมานะครับ แล้วบางองค์นะถ้าไม่มีเม็ดแร่โผล่มาก็มันอาจจะมีเศษเพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่งเนี่ยจะเป็นเม็ดเป็นไม่ใสได้เป็นขุ่นๆนะเป็นเม็ดเล็กๆใสๆขุ่นๆก็อีกขุ่นๆนะครับ ก็จะพบเจอใน97นะครับพบเจอใน97นะครับต้องสังเกตดีนะครับต้องสังเกตดีองค์นี้จะเป็นเม็ดข้าวสารดำนะครับ คุณสังเกตเลยถ้าเป็น หลวงพ่อทวดวัดจีนนะถ้าเป็นหลวงพ่อทวดวัดจีนเนี่ย ถ้าไม่มีเม็ดแร่ด้านหลังนี่จะเป็นแอ่งเลยนะ จะเป็นแอ่งตรงกลางนะครับขอบนี่จะสูงนะครับพิมพ์ชัดเจนนะ ขอบนี่จะสูงขอบด้านหลังเนี่ย ตรงกลางเนี่ยจะยุบนิดนึงนะตรงกลางจะยุบลงไปนะครับเป็นแอ่งกระทะคล้ายๆสระน้ำเลย คล้ายๆสระน้ำ ที่สำคัญให้จำพิมพ์ไว้ดีๆนะเห็นไหมครับบัวจะต้องติดคมชัดอย่างนี้นะ พระจะต้องได้มิตินะครับสวยงามนะครับพระจะต้องแห้งนะไม่เปียกนะ พระจะต้องแห้งไม่เปียกที่ผมเห็นเก๊เนี่ยมันจะออกเนื้อดำนะครับเนื้อนี้ไม่ค่อยมีนะแต่เก๊แบบเนื้อแบบนี้ก็มี แต่มันจะไม่แห้งแบบนี้นะ แต่มันจะไม่แห้งแบบนี้นะครับพระจะต้องแห้งนะครับแห้งมากแห้งและเบานะครับแห้งและเบา โอ้นี้โคตรสวยเลย นานๆจะเจอนะอันนี้เนื้อแบบเหมือน เนื้อก้านธูปเนื้อขี้ธูปอ่ะ ส่วนมากพระแบบนี้เนี่ยจะแตกหักนะครับไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ เลี่ยมเดิมเลยนะครับอันนี้เลี่ยมเดิมๆพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะ เลี่ยมโบราณนะครับเลี่ยมโบราณ อ่ะเดี๋ยวมาดูองค์นี้องค์ที่นิยมสุดในวงการนะครับ นิยมสุดในวงการหนึ่งคุณดูพิมพ์ก่อนนะครับวัดจีนเนี่ย วัดจีนไม่มีตำหนินะคุณต้องดูพิมพ์เป็นหลักนะครับ ดูหน้ากันเลยเห็นไหมหน้าจะเหมือนกัน ผมจะเทียบหน้าดูนะ ดูนะ ดูองค์นี้นะ เห็นไหม คุณดูหน้าองค์นี้นะเห็นไหม เห็นไหมฮะมาดูองค์นี้เท่านี้เห็นไหมหน้าเหมือนกันเดะเลย คุณให้ดูหน้าเป็นสำคัญเห็นไหม เม่งหน้าจะเหมือน พิมพ์เนี่ยเหมือนเหรียญรุ่นแรกไอ้ปี2500นะครับ คุณดูองค์นี้โคตรสวยเลยองค์นี้ถือเป็นองค์ครูได้เลยนะครับ องค์นี้คือเนื้อนิยมนะครับเนื้อนิยมใช้ว่าน97นะครับ เนื้อจะดำสนิทนะ องค์นี้นะ มีเหมือนจะลงพยายามจะลงทองนิดหน่อยแต่น่าจะติดนิดเดียวคุณดูดิเห็นไหมแขนหักศอกเข้ามา มือวาง ขวาทับซ้ายนะครับขวาทับซ้าย ขวาทับซ้าย คุณดูแต่ตรงสังคติจะชัดติดชัดนะครับเหมือนกันเห็นไหมสังคติติดชัดปากเห็นไหม คุณดูปากเห็นไหมพิมพ์หูหูติดชัดเห็นไหม ขนาดพระเนื้อว่านเนี่ย มิตินี่จะลอยเลยนะครับนะคุณดูบัว บัวติดชัดนะครับ ทุกอย่างได้สัดส่วนนะครับทุกอย่างได้สัดส่วนไหมขนาดตรงนี้สภาพใช้หน่อย ไอ้สภาพเนี่ยเนื้อร่อนๆคุยๆหน่อยตรงนี้จะเนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่นและดำสนิท เนื้อแบบนี้คือนิยมสุดนะครับจะแตกต่างกันที่ด้านหลังนะ นี่เม็ดแร่จะต้องโผล่ประมาณนี้ครับจะโผล่บนโผล่ข้างโผล่อะไรก็ช่างจะโผล่ประมาณนี้นะครับ เม็ดแร่จะอยู่ด้านในนะไม่ได้อยู่ด้านนอกนะครับ เนื้อเนี่ยจะต้องคุมแบบ ช่วงด้านหลัง ข้างหลังจะเป็นแอ่งกระทะ ข้างหลังจะเหมือนสระน้ำเลยขอบๆรอบๆเนี่ยรอบๆเนี่ยจะสูง แม่ตรงกลางนี่คือนิยมสุดนะครับมีเม็ดแร่แบบนี้นะ มันจะเหมือนเม็ดแร่สีน้ำตาลหรอก แต่บางองค์เนี่ยคุณสังเกตดีๆเหมือนผมองค์ที่แล้วผมเคยได้นะมันจะ มีเพชรกระทั่งติดมานะครับเป็นใสๆขุ่นๆนะ มันติดมากับมวลสาร97นะครับ เพราะว่าพระอาจารย์ทิมเนี่ยใช้ไอ้ว่าน97ที่เป็นมวลสารหลักในการทำนะแล้วพิถีพิถันในการทำมากนะเพราะว่ากดมาได้สวยมากไม่มีพิมพ์เดียวเท่านั้นนะครับมีพิมพ์เดียวเพราะว่าผมเคยเห็นแค่พิมพ์เดียวนะ องค์นี้โคตรสวยเลยนะครับสวยครบ สวยครบฮะสวยครบ ก่อนอื่นอ่ะเรามาทวนกันด้านหน้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์ลงทองผมอีกองค์หนึ่ง เนี่ย คุณดูหน้าดิเห็นไหม เห็นไหมหูเหอใบหน้าติดชัดหัวเป็นเหม่งเป็นมีมิติโดดลอยเห็นไหมแขนหักศอกขวาทับซ้ายเห็นไหมฮะ สังคติโดดเด่นชัดเจนนะขาลำขาเห็นไหมโคนขาขึ้นมา เห็นไหมบัวเห็นไหมครับ ติดชัดมีมิติเป็นพระที่ดูง่ายนะครับวัดจีนเนี่ย ถ้าท่านไปเจอเนื้อแบบนี้นะส่วนมากที่ผมเห็นมันจะเป็นเนื้อแบบนี้เนื้อดำนะแล้วจะเปียก เหมือนมีอะไรเคลือบอยู่ด้านหน้านี่คือเก๊เลยนะ เก๊เลยนะครับเหมือนมีอะไรเคลือบอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะ ดำเปียกๆนี่เก๊เลยนะครับ เขาถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีมากเลยนะ สภาพนี้ไม่ได้หาง่ายนะครับประกวดได้นะครับสภาพนี้ ผมเลยเอามาอัดคลิปลงอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเป็นองค์ครูเลยนะครับองค์นี้เห็นไหม นี่คือนิยมสุดนะอันนี้รองจากนิยมนะครับถึงจะไม่มีเม็ดแรกก็ปัจจุบันเนี่ยก็เอาไว้เถอะ มันไม่ค่อยมีแล้วครับว่าแต่สวยว่าแต่แท้นะครับ แบบนี้นี่โอ้ยนานๆจะโผล่สักองค์ แต่ก่อนนี่ซื้อขายกันรุนแรงมากแต่ก่อนนะ เนื่องจากเก๊มันทำออกมาแล้วโดนกันเยอะนี่แหละโลภก็โลภนี่แหละครับส่วนมาก มันจะเปียกทั้งองค์อ่ะถ้าดำเปียกๆนี่เก๊เลย ถ้าดำแห้งๆดำเหมือนดำขออภัยนะผมใช้ศัพท์แบบสีมันแห้งเหมือนสีขี้ควายนะเห็นไหม แห้งเหมือนสีขี้ควายเนี่ยขี้ควายแห้งน่ะนึกภาพนะครับ เหมือนกันเลยมันจะออกแห้งๆนั่นแหละ ก็มีแค่นี้ครับหลวงพ่อทวดวัดจีนดูพิมพ์เป็นหลักนะดูใบหน้านะครับดูแขนล่ำใหญ่มีมิตินะครับ พิมพ์จะเหมือนเหรียญหัวโตไอ เหรียญหัวโตปี2500นะ เหมือนเด็กสมบูรณ์เลยเอาง่ายๆเหมือนผมเนี่ยใช้คำจำกัดความเหมือน ถ้าคุณเห็นเด็กสมบูรณ์อ่ะยังไงก็อย่างนั้นนะครับ หุ่นเหมือนกันเลย ลักษณะหลวงพ่อทวดวัดจีนเนี่ยพิมพ์มันตาไอ้ซีอิ๊วซอสซีอิ๊วตาเด็กสมบูรณ์นะ ใบหน้าชัดนะครับ ใบหน้าชัด ใบหน้าท่านนี่ชัดเจนมากคือที่ผมใช้คำว่าเหมือนเหรียญหัวโตเนี่ยคือหัวจะโตๆครับ ตัวจะเล็กลงมาหน่อย เห็นไหมมีมิติเห็นไหม องค์นี้โคตรสวยเลยโอ้โคตรสวยสวยจริง ดูง่ายมากครับองค์นี้ แล้วครบด้วยมีเม็ดแร่ ก็เลือกเอาครับเลือกเอาถ้ามีแบบนี้ก็หาเช่าแบบนี้ แต่ปัจจุบันแบบนี้มันไม่ค่อยโผล่แล้วฮะนานๆจะเห็นนะ แบบไม่มีเม็ดแร่ก็เอาไว้ก่อนเลยครับ แบบไม่มีเม็ดแร่ก็เอาไว้ก่อน ราคาก็ไปคุยกันเอา ผมไม่พูดถึงราคาแล้วกัน แบบนี้นิยมสุดนะแบบมีเม็ดแร่ดีนะ แบบไม่มีเม็ดแร่ก็ราคารองลงมาหน่อย แบบนี้ไม่ขายนะครับแบบนี้เพิ่งเคยเห็นองค์แรกนี่แหละเนี่ยลงทองเนี่ย องค์นี้องค์ผมอะไร องค์ที่อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับคนถามกันเยอะแต่ผมไม่ได้ขายนะ เอาดูดิโอ้โคตรสวยฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ผมจะเอาให้กระชับที่สุดนะ หลวงพ่อทวดวัดจีนเป็นพระที่น่าใช้นะครับใครไม่มีเงินซื้อหลวงพ่อทวด เนื้อว่าน97เนี่ยเอาหลวงพ่อทวดวัดซื้อหลวงพ่อทวดวัดจีนห้อยเลยนะปี06นะครับ เสกโดยพระอาจารย์ทิมนะครับ แล้วผมคาดว่าน่าจะใช้หน้าพระ พอมาถึงอุดรเนี่ยน่าจะสายกรรมฐานอธิษฐานจิตอีกทีหนึ่งนะฮะ เป็นพระที่น่าใช้มากนะแต่ตัวจริงหายากนะครับ หาสวยอย่างนี้โคตรยากเลย เนี่ยหาสวยอย่างนี้โคตรยากเลยล่ะ ก็วันหน้าถ้าได้มาอีกเดี๋ยวจะเอามาให้ชมกันอีกนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ